รียบเทียบกันเนี่ย ก็คงจะเปรียบในทางการเมือง ในทางกฎหมายเนี่ยหมายความว่าถ้าบุพการีไม่อยู่ไม่สามารถทำหน้าที่ได้ก็ให้ผู้สืบสันดานดำเนินการเป็นเรื่องของบทบัญญัติทางกฎหมาย แล้วที่เอามาเปรียบเทียบกันก็เป็นเรื่องทางการเมืองไป มาคงจะเปรียบเทียบว่า <laughs> พ่อมาอยู่ก็ลูกมาอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งผมว่า ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องปกติทางการเมืองอย่างนั้นดีกว่า นะครับเพราะว่าอะไร เรามีพรรคการเมือง มีพรรคนู้นพรรคนี้ พรรคนั้นก็ได้โควต้ารัฐมนตรีเท่านั้นเท่านี้อย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นเมื่อระบบมันเป็นอย่างนี้มันก็หมายความว่าก็ต้องให้โควต้าเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นผมก็อย่าคิดว่าอย่าไปซีเรียสอะไรเลยนะครับกับเรื่องเหล่านี้ครับ
มันแรงไปไหม
นะฮะ ก็แล้วแต่จะมุมมองนะครับแต่ว่าผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นคำทางการศัพท์ทางการเมืองธรรมดาธรรมดาที่ใช้กัน เหมือน ทุกครั้งเนี่ยผู้สื่อข่าวก็พอปีใหม่ปีนู่นปีนี่ก็จะอะไร ก็ตั้งฉายารัฐบาลคุณรัฐมนตรีอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ให้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะฮะแต่ว่าสภาพการเมืองไทยเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย นะมีพรรคการเมืองอะไรแล้วก็มาคณะรัฐมนตรี เราจะไปบอกว่าขอพรรคเพื่อไทยตั้งโควต้ารัฐมนตรีทั้งหมด ก็คงไม่มีใครเขาเล่นด้วยอย่างนี้เป็นต้นมันก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้มันก็เป็นแบบนี้อยากให้มองไปเรื่องปกติธรรมดาจะดีกว่านะครับ
อาจารย์ครับมันเป็นเพราะสาเหตุเพราะเรื่องจริยธรรมแล้วมันเลยกลายเป็นเลี่ยงศาลรัฐธรรมนูญ
อะไรนะ
มันเป็นเพราะเลี่ยงเรื่องจริยธรรมของศาลรัฐธรรมนูญแล้วมันเลยทำให้เป็นจุดมองครม.
<laughs> ถ้าจะมองอย่างนั้นก็ได้ครับมองอย่างนั้นก็ได้ เมื่อวานก็พูดไปแล้วว่ามันถ้อยคำมันก็อาจจะมีปัญหาจะต้องปรับต้องแก้อะไรกัน ก็แล้วแต่มุมมองครับแต่ว่าผมคิดอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับประชาชนก็มองเป็นเรื่องปกติธรรมดาทางการเมืองไปอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมาก
ถือเป็นการแก้เกมขั้วอำนาจเดิมไหมครับ
นะฮะ
ถือเป็นการแก้เกมขั้วอำนาจเดิมไหมครับ
ก็ไม่เนี่ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่าไปมองอย่างนั้น มองเป็นเรื่องอะไรครับปกติธรรมดาก็จะสบายใจกว่า
ครับอาจารย์